ค่ะ
ส่วนอีกที่ค่ะพาไปที่จังหวัดชัยภูมินะคะมีทางคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลลงพื้นที่อีสานวันแรกนะคะก็ไปปราศัยแนะนำตัวว่าที่ผู้สมัครหกคนในจังหวัดชัยภูมิซึ่งตลอดช่วงที่ปราศัยได้คล้องคอด้วยพวงมาลัยส้มโอสองลูกหนักประมาณสองกิโลกรัมเพราะว่าชาวบ้านเอามามอบให้
อืม
นี่นะคะแล้วก็ประกาศชูธงบอกว่าต้องเอาทหารออกจากการเมืองแล้วก็ย้ำว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงเลือกก้าวไกลเพื่อปฏิรูปโครงสร้างโดยเฉพาะการเก็บภาษีจากคนรวย และนอกจากการลงพื้นที่แล้วนะคะวันนี้ก็ยังมีความเคลื่อนไหวเปิดนโยบายหาเสียงเริ่มจากพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะเขาคิกออฟแคมเปญหาเสียงทำแล้วทำอยู่ทำต่อก็มีการติดป้ายห้านโยบายกระจายตามจุดต่างๆนะคะอย่างเช่นนโยบายเพิ่มสิทธิ์บัตรสวัสดิการ พลัส เป็นพันบาทต่อเดือนสิทธิเบิกฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาทต่อคนส่วนคุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติก็บอกว่าห้านโยบายนี้เป็นการนำร่องหาเสียงค่ะจากนี้เดี๋ยวรอดูเตรียมเปิดชุดใหญ่เป็นนโยบายในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้นะคะ ส่วนประชาธิปัตย์ค่ะหัวหน้าพรรคคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะก็แถลงเปิดตัวนโยบายชุดที่สองหลังจากที่เปิดชุดแรกไปสร้างเงินสร้างคนสร้างชาติเมื่อวันที่สิบสามมกราคมนะคะส่วนวันนี้ตามมาก็คืออีกแปดนโยบายค่ะอย่างเช่นเรียนฟรีถึงปริญญาตรีในสิบสองสาขาสำคัญที่ตลาดต้องการอินเทอร์เน็ตฟรีหนึ่งล้านจุดและค่าตอบแทนอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านอกม สามหมื่น บาทต่อเดือนซึ่งก็ย้ำว่าประชาธิปัตย์ยังมีอีกนับร้อยนโยบายที่ประชาชนเข้าถึงง่ายแล้วก็จะเปิดตัวนโยบายต่างๆในเวลาที่เหมาะสมต่อไปค่ะ
ค่ะ และต่อ